ครับชาวราศีกันทุกท่านเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในรายการของช่องของเรา ช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค การทำนายทายทักนี้ เราจะทำนายโดยภาพรวม ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ก็โปรดจงช่วยกันกดติดตามไว้ เพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำคลิปนี้ต่อไป วันนี้เราก็จะมา ทำนายทายทักเกี่ยวกับ ดวงดาว ซึ่งดาวพระพุธนั้นจะทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีมีน และจะมีดวงดาว พระราหูนั้นก็ จะย้ายมารวมอยู่กับดาวพระเกต ซึ่งอยู่รวมกับดาวพระเกตนั้น ดาวพระราหูนั้นก็จะทำให้ ดาวพระราหูนั้นมีพลังมากขึ้น โบราณท่านกล่าวไว้ว่า ดาวพระราหูนั้นเป็นส่วนหัว ส่วนดาวพระเกตนั้นก็เป็นส่วนหาง ถ้ารวมกันแล้วก็จะทำให้มีอิทธิฤทธิ์หรือว่ามีอิทธิพล มากขึ้นจะส่งผลให้ ชาวราศีกันนั้น จะทำอะไรจะมีความสำเร็จอย่างมาก ในด้านของการงานการเงิน การเรียน ช่วงนี้จะอยู่ในตัวขององค์ประกอบโดยทั่วไป จะทำอะไรก็จะมีผู้คนชื่นชมและยกย่อง ตัวคุณอยู่เสมอ ช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับ เป็นในหน้าหรือว่าเกี่ยวกับการค้าขายหรือซื้อของ สิ่งต่างๆนั้น ก็จะเป็นโอกาสที่ดี ลงทุนร่วมหุ้น กันก็จะมีกำไร อีกเช่นเดียวกัน ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็จะนำเอาโชคเอาลาภมาให้ตัวเราอยู่เสมอ ช่วงนี้ชาวราศีกันนั้น ตัวของท่านก็จะมีเสน่ห์อยู่มาก ถ้าหากว่าท่านจะเอ่ยปากอะไร ก็จะเป็นผลสำเร็จ รวมถึงในด้านของการงานการเงิน ถ้าหากว่าเงินคุณขาดมือ คุณก็สามารถเอ่ยปากขอร้องคนทั่วไปได้ จะมีคนคอยช่วยคอยสนับสนุนคุณอยู่ตลอด ไม่ว่าคุณจะขอร้องอะไร คุณก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกไว้ แต่ช่วงนี้ก็มีอยู่บ้าง สิ่งที่ต้องระวังนั่นก็คือ ดาวพระพุธจะมาทับร่วมกับ ดาวพระราหู ด้วยจะทำให้อารมณ์ของคน หรือว่าของเราชาวราศีกันนั้น มีความ แปรปรวน ไปได้บ้าง บางคนก็ใจร้อนพูดจาอะไรก็ต้องคอยระมัดระวัง บางคนนั้นก็อาจจะมีเรื่องมีราวเกี่ยวกับเพื่อนฝูงบ้าง หรือว่าเพื่อนร่วมงานบ้าง คนพวกนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นเดือดร้อนได้ บางคนก็ มาขอร้องให้ท่านนั้นไปเซ็นประกันบ้าง ไปทำไอ้โน่นไอ้นี่บ้าง บางคนก็ มาขอหยิบขอยืมเงินท่าน ก็มี ถ้าหากว่าท่านหลบหลีกกับคนพวกนี้ได้ ก็จะทำให้ท่านหมดปัญหาไปได้ ท่านทั้งหลาย อย่าลืมนะว่าช่วงนี้ดาวพระราหูกับดาวพระเกตนั้น มารวมตัวกัน จะทำให้ ชาวราศีกันนั้น ได้มีโชคมีลาภ ถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับการสื่อสาร หรือว่าติดต่อการค้า ไม่ว่าจะเกี่ยวกับการงานอะไร จะมีความสำเร็จ งานเหล่านี้จะทำ หรือว่าจะนำเงินนำทอง มาสู่ชาวราศีกัน ช่วงนี้ ชาวราศีกันก็จะพบกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ อีกมากมาย การเงินการทองนั้นชาวราศีกันนั้น ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี รวมถึงในด้านของโชคลาภ ท่านก็จะได้โชคลาภ มาจากน้ำพักน้ำแรง ถ้าหากว่าท่านขยัน ท่านยิ่งทำท่านก็ยิ่งมีเงิน ก็ถือว่าโชคลาภ อันนี้ ก็เป็นอีกโชคหนึ่ง ถ้าหากว่าท่านทำการเกษตรก็จะได้กำไรที่ดี ถ้าท่านค้าขาย ท่านก็จะได้จับเงินก้อน ในด้านของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะเป็นรักที่มีความหมาย สองคนก็จะช่วยกันคิดช่วยกันสร้างสรรค์ ให้ครอบครัวนั้นมีความสุข มีอะไรก็ปรึกษากัน ไม่ขัดใจกัน ก็ทำให้ความรักนั้นมีความสุขต่อไป สำหรับคนที่ยังเป็นโสด ก็จะใช้ชีวิตที่เบิกบาน ท่านยังชอบเที่ยวกับเพื่อนฝูง อยากจะไปโน่นไปนี่เที่ยวไปก่อน ยังไม่อยากจะมีคู่ แต่ ถ้าพอไปถึงเดือนเมษายนนั้น ท่านก็จะเจอเนื้อคู่ จะมีคนหลายคนเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะต้องเลือก ถ้าหากว่าท่านเลือกได้คนดี ก็ถือว่าเป็นบุญไป แต่ถ้าหากว่าท่านเลือกได้คนที่ไม่ดี ไม่จริงจังกับเรา ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน หรือว่าเปลี่ยนไปอย่างไม่คิด ท่านก็จะคิดจนตัวตาย โบราณบอกว่าปลูกเรือนผิด คิดจนเรือนทลาย ซึ่งเป็นคำของโบราณได้กล่าวมาทุกครั้ง การเปลี่ยนแปลงนั้นก็เป็นกันได้ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าชาวราศีกันนั้น มันทำบุญเข้าวัดเข้าวาทำบุญทำทาน ก็จะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้น ดีขึ้น ในด้านเคราะห์ถ้าท่านไม่ประมาทสักอย่าง ก็จะไม่เกิดขึ้นได้ ก็เพราะว่าบุญเก่านั้นยังคงนำพาเกื้อหนุนอยู่ ยังส่งเสริมให้เป็นแรงผลักดัน ไปในทางที่ดิบที่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็ยังเปิดทางนำโชคอยู่ในช่วงนี้ ชาวราศีกันนั้นจะทำอะไร ให้ตัดสินใจ รีบทำได้เลย ศัตรูคู่แข่งก็จะบางเบา ไม่มีการเข้ามาแข่งขันท่าน การทำความดีของชาวราศีกันนั้น จะทำให้คนเกรงกลัวบารมีของท่านได้ บางคนนั้นก็มีลูกน้องและบริวารมากมาย คอยคุ้มครองและป้องกัน การมีเมตตาหรือการช่วยเหลือนั้นชาวราศีกันนั้น ท่านชอบช่วยเหลืออยู่แล้ว ชาวราศีกันนั้นเป็นคนใจบุญสุนทาน ช่วงท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศีกันนั้น จงมีความสุข ทุกข์ไม่มี ได้เป็นเศรษฐีในเร็ววันนี้ ก็ขอขอบใจทุกท่าน ที่ท่านได้รับฟังคลิปของเรา กันจนจบ ฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เราจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ